Hello everyone, how are you today? Welcome to my phonics class. Today we are going to study the about the letter E that work as vowel, and this is the second time. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับชั่วโมง Phonics กับครูนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องของตัว E ที่ทำหน้าที่เป็นสระออกเสียงอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราจะเรียนเรื่องเสียงของตัว E นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วว่าตัว E ออกเสียงเอ ตัว E ออกเสียงเอ แต่วันนี้เราจะเรียนต่อนะคะ เป็นเรื่องของตัว E แต่ออกเสียงอะไรนั้นเราไปดูกันค่ะ อ่า เสียงที่สองนะคะคือ E ที่ออกเสียง E ค่ะ E ที่ออกเสียง E นะคะอ่ะเรามาสังเกตกันก่อนเนาะอ่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีทั้งที่เป็นตัว E ตัวเดียวนะคะ เป็น double E ก็มีค่ะ หรือเป็น double E แล้วก็มีตัวสะกดนะคะอ่าหรือเป็นคำสองพยางค์อย่างบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะคะ เป็นคำสองพยางค์นะคะ แต่ตัว E จะทำหน้าที่ออกเสียง E เนี่ยอยู่พยางค์หน้านะคะ โอเค now let's practice เรามาฝึกออกเสียงกันค่ะ Repeat after me. B B he he she she we we me me re re P P B B C C tree tree free free knee knee อ่านตัวนี้นะคะ ตัว K จะไม่ออกเสียงนะคะ knee หัวเข่าค่ะ ตัว K ไม่ออกเสียง ต่อไปค่ะ ลองเป็นแบบที่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ double E มีตัวสะกด teen teen bean bin deep deep sheep sheep keep keep beef beef feet feet meat meat cheese cheese seam seam eel eel feel feel Secret, secret เห็นไหมคะ พยางค์แรกอ่ะบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นบรรทัดที่มีสองพยางค์ พยางค์แรกจะออกเสียง e ค่ะ Secret, secret. Series, series. Zebra, zebra. Lemon, lemon. Return, return. Detox, detox. Now okay นักเรียนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะว่าตัว e นะคะ สามารถออกเสียง e ได้ด้วย ไม่ว่าจะสะกดด้วย e ตัวเดียวหรือ e double หรือว่า double e หรือ double e แล้วเติมตัวสะกดนะคะ หรือจะใช้นำหน้าพยางค์ที่หนึ่งก็ได้นะคะ โอเค now let's read together วันนี้ตอนนี้เราจะมาออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ มา Are you ready? Yes. One, two, three. B, he, she, we, me, re, P, B, C, tree, free, knee ไม่ออกเสียงตัว K นะ teen, bean, deep, sheep, keep, beef, feet, meat, cheese, seam, ill, feel, secret, series, zebra, lemon, return, detox. Okay, all right. Today, I want you to write a list of the words that E pronounced as E วันนี้จะให้นักเรียนนะคะ จดบันทึกคำศัพท์นะคะ ที่ตัว E ออกเสียง E ลงไปในสมุดนะคะ And your homework for today is practicing pronouncing. วันนี้นะคะงานของนักเรียนก็คือการจดบันทึกนี้นะคะ แล้วก็ฝึกนะคะ ฝึกฝนออกเสียงคำศัพท์ที่ตัว E เป็นหน้าทำหน้าที่เป็นสระแล้วออกเสียง E นะคะ ไม่ต้องถ่ายนะคะรูปภาพของสมุดที่หนูจดลงจดบันทึกลงให้ครู ครูจะดูเฉพาะวิดีโอที่หนูอัดตอนที่หนูอ่านนะคะ And this is all for today. Thank you for your watching and goodbye. See you again next time.